เวลาเราพูดถึงเรื่องการดูดวง เรื่องของธรรมะ สองอย่างนี้ครับจะ ปนกันไปเรื่อย จริงๆสองอย่างนี้คนละส่วนนะ ธรรมะของพระพุทธเจ้าเนี่ยไม่มีการดูดวง ไม่มีการใช้คุณวิเศษ ไม่มีการใช้อภิญญาหกใดๆทั้งสิ้น ฌานสมาบัติของพระพุทธองค์เนี่ยคือให้ใช้สำหรับการพิจารณา ลงไตรลักษณ์ ไตรลักษณ์คือความว่างเปล่า พิจารณาอารมณ์ความรู้สึกเป็นความว่างเปล่า ซึ่งคำสอนมันจะมีรายละเอียดของมันอยู่ตามแนวของพระพุทธองค์ ส่วนเรื่องของการทำนายดวง ดูดวง แก้ดวง เสริมดวง แสดงว่าอันเนี้ยเป็นอีกแนวของพระพุทธศาสนา ศาสนาเราหลักการของศาสนาพุทธในเรื่องของศาสนาเปรียบเทียบเวลาที่ฝรั่งหรือคนทั่วโลกเขามองเข้ามา คือเราอย่าใช้ความเป็นไทยมองไทยด้วยกัน เราต้องมองจากสายตาคนอื่นมองเข้ามา เขาจะมองอย่างนี้ครับ เขาจะมองว่า ธรรมะของศาสนาพุทธเนี่ยคือการพูดถึงเรื่องกรรม กรรมหมายถึงสิ่งที่ทำเอาไว้ในอดีตชาติ แล้วส่งผลถึงปัจจุบัน เราจะหนีกรรมยังไง พระพุทธเจ้าก็บอกอยู่แล้วว่าไม่มีใครหนีกรรมพ้น แต่เราสามารถแสวงหาทางหลุดพ้นได้ แต่มนุษย์เราในปัจจุบันในประเทศไทยในปี 2568 เราเชื่อเรื่องกรรม เราเชื่อเรื่องการหนีกรรม เราเชื่อเรื่องการบริจาค แล้วจะทำให้พ้นกรรม เราเชื่อเรื่องการแก้ดวง แก้เวรกรรมด้วยการจ่ายเงิน แล้วเราจะไม่ต้องรับผลของกรรมนั้น ตามที่หมอดูอ้าง เพราะถ้าหมอดูไม่อ้างอย่างนี้ เราก็ไม่บริจาค เราก็ไม่จ่าย เขาก็ต้องอ้างแบบนี้ ทีนี้ความเชื่อเนี่ยแหละครับที่มีมูลค่าแพงที่สุด ประเทศจีน ประเทศไทย ฮ่องกง ประเทศโซนเอเชีย จะมีความเชื่อเรื่องเทพเซียน อภินิหารอยู่แล้ว มันเป็นวัฒนธรรมของในเอเชียที่เกี่ยวกับเรื่องการเมืองการปกครอง อันนี้วิเคราะห์แบบฝรั่งนะ พอมาวิเคราะห์แบบคนไทยเรื่องของหลักทางศาสนา ทำไมพระพุทธเจ้าถึงไม่ให้เชื่อเรื่องการทำนายทายทักดวง เมื่อมีการทำนายทายทักดวง มันมีโอกาสถูกและมีโอกาสไม่ถูก แต่ถ้าเราไปเชื่อเรื่องคุณวิเศษ แล้วเราบอกว่าอันเนี้ยจะต้องถูก 100% นั่นแหละครับ คือการไปผิดทาง แปลว่าเรากำลังเอาจิตที่มันจดจ่อไปจดจ่อกับเหตุการณ์ ภายนอกที่ยังมาไม่ถึง ในขณะเดียวกันหลักของศาสนาพุทธคืออยู่กับปัจจุบันและอยู่กับตัวเอง พูดดูเป็นหลักทางธรรมแต่ไม่เข้าใจใช่ไหมครับ วันหนึ่งนะคุณจะเข้าใจ ถ้าคุณเห็นความทุกข์ เห็นทุกข์ก็จะเห็นธรรม ยังไม่เห็นทุกข์ก็ยังไม่เห็นธรรม